สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเก็บสะเดาอีกแล้วพี่น้อง มาเก็บสะเดาหวานกันเถอะได้เยอะมากเลย ไม่ขมไม่เฝื่อนไม่ฝาดแซ่บ รับรองรับประกันมาเก็บอีกยายเอียดมาเก็บรอบที่สองแล้วนะคะนี่พี่น้องมีแต่งามๆมีแต่งามๆนะคะ มีแต่งามๆมีแต่สวยๆเก็บลงมาเกือบหมดต้นแล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวไปฝากพี่ฝากน้องเนาะเนาะ สะเดาหวานสะเดาแสบปีละเทือเนาะพี่น้องเนาะนะคะ มาดูไปกับยายนะคะ นี่ก็อีกหนึ่งตะกร้าจะเต็มแล้ว เอาเยอะๆเลยนะคะ มาเก็บสะเดากันพี่น้องนะคะสะเดาหวานสะเดาหวาน เราจะไปทำ ปลาดุก สะเดาน้ำปลาหวานกันนะพี่น้องเนาะ สะเดาปลาดุกปลาเดา <laughs> ปลาดุก สะเดาน้ำปลาหวานกันเนาะพี่น้องนะคะ นี่ เก็บไปฝากพี่ฝากน้องเขาเนาะไปฝากไปฝากนะคะ แสบของแสบของดีของแสบก็อยากให้กินน้ำเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นี่นะคะนี่นะคะ แสบๆมันๆแสบๆมันๆ เก็บกับต้นเลยนะคะเนี่ยกับต้นเพื่อนพี่น้องนี่ต้นเพื่อนนะคะ ละเอียดปีนขึ้นมาฮอกก็แล้วนะคะ ปีนแล้วโยนลงมาโยนลงมาแล้วก็มาเก็บนะพี่น้องเนาะ ไปฝากพี่ฝากน้องอันนี้ไม่แสบก็พี่ฝากกันนะพี่น้องเนาะขอบคุณนะคะ